สวัสดีครับ อยู่กับ Varinthorn's Channel นะครับผม วันนี้พี่โจ๊ก มีอะไรจะมาบอกก็คือ จริงๆ เคยบอกเพื่อนๆไว้แล้วเนาะว่าตัวเกม Crypto Plane ที่พี่โจ๊กรีวิวมาก่อนหน้านี้มันไม่ใช่ ID ของพี่โจ๊กเองเนาะทางพี่สาวเขาฝากมาเล่นนะ ก็วันนี้พี่โจ๊กก็เฝ้ารอเวลาที่มันจะลงลงลงวิ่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 งมาอย่างเงี้ยมาหลายวันแล้วหาจังหวะเข้าอ่ะเนาะ ก็ ถึงสักทีถึงเวลาที่จะเข้าตัวเองสักทีเนาะวันนี้ก็เลยจัดไปแล้วเรียบร้อยเลยมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังนะ ว่า พี่โจ๊กเข้าไปแล้วที่ประมาณซักเนี่ยแถวๆนี้แหละ 3.7 กว่าๆเนี่ย ก็ได้เครื่องบินมา2ลำตามนี้เลย ซื้อมาทีก็ซื้อ2ลำเลย แต่ว่าเนื่องจากดวงพี่โจ๊กดูดีมากเห็นป่ะ มีแค่ classic กับ common แทนที่จะได้ super กับ rare สักอันหนึ่งไม่มีเลย นะแต่พี่สาวพี่โจ๊กอีก ID เขาได้ rare นะ ทีนี้ก็เอามารีวิวให้เพื่อนๆฟังว่าณวันนี้พี่โจ๊กมีเครื่องบิน2ลำแล้ว ก็เดี๋ยวจะลองเก็บไปแล้วก็เล่นไปแล้วด้วย พอดีมีความผิดพลาดในการอัดให้เพื่อนๆดูนิดนึงเมื่อกี้ ก็คือพี่โจ๊กลืมกดอัดนะ ก็ไม่เป็นไรมาสรุปแล้วกันเนาะจะได้ไม่เสียเวลาเพื่อนๆด้วย เล่นไปแล้ววันนี้ซื้อเครื่องบินลำแรกใช่ไหมมันก็จะเล่นได้2รอบใช่ไหม ก็นั่นแหละ สรุปรายได้เลยนะ รายได้ของเครื่องบิน common ลำนี้นะครับ เหมือนจะดีนะ แต่ก็ไม่ค่อยดี เพราะว่ามีที่5ด้วยอะได้ที่5ด้วย ไม่ได้เงินนะที่5เนี่ยเพื่อนๆดู สรุปขนาดวันนี้2รอบนะ ได้แค่37 CPAN เอง 37 CPAN แปลว่าถ้าเฉลี่ยต่อรอบนะ37 หาร 2 ในรอบละ 18.5 นะ ถือว่าตกมีนนะ แล้วก็ถ้าอย่างมันจริงๆแต่ถ้าอย่างวันที่รอบที่แพ้เนี่ยแย่เลยอะพอดีรอบหลังมันมีชนะบ้าง อันนี้ลำที่1แปลว่า common ก็ไม่ได้ดีเสมอไปเนาะ แล้วมันก็เล่นได้4รอบเท่ากับคนอื่นแหละ ไม่ได้เล่นได้5รอบ6รอบเหมือนพวก super กับ rare เนาะ ต่อไปลำนี้สิลำนี้ลำคลาสสิกตัวนี้นะ ลำคลาสสิกอันนี้เนี่ยพี่โจ๊ก ชอบมากเลย เพราะว่า หัวใจมันจะวายมากเลยครับเนี่ยอย่างรอบแรกเนี่ยพี่โจ๊กได้ที่1 2รอบไปนะ ที่1ได้เงินตั้งเยอะเนี่ย10 CPAN เห็นป่ะ แล้วพอแต่รอบหลังพอมารอบหลังที่เติมหลังเติมน้ำมันอีกรอบนึงอ่ะก็ธรรมดาละได้ที่4ถึง2รอบเนี่ย เฉลี่ยเขาได้มาใน52 หาร2ก็26เนาะเฉลี่ยต่อรอบ ถือว่าโอเคเลยนะ คือเครื่องบินนี้เขาขึ้นสุดลงสุดจริงๆ แต่เขาก็ไม่ถึงขนาดไปที่5เหมือนลำ common เมื่อกี้อ่ะ ก็ตอนนี้แปลว่าพี่โจมีเครื่องบินอยู่2ลำลำนี้ได้ experience มา 1,800 เนาะ ลำนี้ได้อะไรเนี่ยลำนี้ได้ 1,500 โอเคครับ ก็มาบอกเพื่อนๆแค่นี้แหละว่าต่อไปเดี๋ยวพี่โจจะอัปเดตเกม C-Plane เนี่ยด้วยเครื่องบินทั้งหมด3ลำ ก็เป็น account ของพี่โจเองจริงๆ อันนี้คือ2ลำตามที่เห็นนี่นะ แล้วก็อีกลำหนึ่งก็คือต่อเนื่องจากวันที่ก่อนๆเนาะไหนๆมันก็ทำมาแล้วก็ต่อเนื่องให้เพื่อนๆเห็นแล้วกันว่า รายได้มันประมาณเท่าไหร่เวลา จังหวะที่จะเข้าเพื่อนๆจะได้รู้ว่าเข้าตอนนี้ดีไหม ซื้อเครื่องบินได้เท่าไหร่พี่โจ๊กขอสรุปเรื่องราคาที่ซื้อเครื่องบินดีกว่านะ ว่า ลำนั้นน่ะลำที่พี่โจ๊กซื้อก่อนหน้านั้นน่ะถ้าจำไม่ผิดที่พี่โจ๊กทำให้เพื่อนๆดูมัน 75,000 เนาะ แต่2ลำนี้ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวพี่โจ๊กเปิดไฟล์นี้ให้ดู ที่พี่โจ๊กเก็บ record เอาไว้นะ หลักๆคือพี่โจ๊กแลกเงินกาล่าออกมาเนาะแลกเงินกาล่าออกมาเพื่อซื้อนะ ก็ตั้งใจว่าจะลงทั้งหมด3เกม CPAN C-Car แล้วก็ C-Mine นะเพราะว่าอะไรเพราะว่า ทั้ง3เกมเนี้ยตอนนี้CPAN เนี่ยตั้งใจจะลงอยู่แล้วเนาะเพราะอย่างที่บอกคือเล่นไปแล้วแล้วก็คิดว่ามันก็ดูดี C-Car CPAN เนี่ย มันค่อนข้าง ใช้ได้ตรงที่ว่าเกมเขาค่อนข้างนิ่งแล้วแล้วพอล่าสุดเหรียญเขาตกใช่ไหมอย่าง C-Car เมื่อวานเนี้ยพอตกปุ๊บ dev ก็ออกมาแบบโอ้โหทำให้ราคากลับมาขึ้นเหมือนเดิมวันนี้ก็เลย match ไปที่ 1.1 เลยเนี่ยตอนนี้พี่โจก็เลยคิดว่า C-Car วันนี้ก็เลยมาทำให้ดูก่อนว่า C-Car แล้วพอเมื่อกี้เริ่มซื้อใช่ป่ะเราแลกมาที่ 1,010 เนาะ แล้วก็ เราได้มาเหรียญตามที่ต้องการก็ใช้มาตอนแรกได้ที่ 3.76 นะที่พี่โจบอกเพื่อนๆเนี่ยราคาก็แถวๆเนี้ยพี่โจก็แลกได้แถวๆนี้แหละ 3.76 แต่ว่าพอแลกเสร็จเรียบร้อยปุ๊บผ่าน PancakeSwap ปุ๊บเราใช้เงินดูที่เงินจริงๆเลยเนี่ยใช้ 3,800 ถ้าเป็นเงินบาทก็อยู่ที่ 128,337.35 นะเนี่ยช่องเหลืองๆเนี่ย ทีนี้ถ้าต่อลำล่ะถ้าหารต่อลำฐานต่อลำก็คือ 128,337.35 หาร 2 แปลว่ารอบใหม่เนี่ยพี่โจเข้าได้ลำละ 64,000 นะ64,000 ถ้าสมมุติว่าเราได้วันละ20 เหรียญเนาะ ไม่ถึงพี่โจตีวันละ15 เหรียญแล้วกันไม่อยากกาวตัวเองเนาะ วันละ15 เหรียญ ตีเป็นเงินบาทไปเลยแล้วกัน ก็วันละประมาณ 1,900 ตีสักวันละ 1,900 วัน9 1,900 ถ้าหารตรงนี้หาร 1,900 เนี่ยประมาณเดือนนิดๆคืนทุน ก็มาดูเกมจริงแต่ว่าเกมนี้พี่โจอาจจะไม่ได้อัพแบบเป็นวันต่อวันเนาะเพราะว่ามันไม่มีอะไรให้อัพเลยอ่ะมันแค่กดปุ๊บจบกดปุ๊บจบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับมันเป็น click to play จริงๆเดี๋ยวไว้ถึงเวลาที่เขาเปิดโหมดดีๆก่อนค่อยมาโฟกัสกันเนาะ โอเคครับก็อันนี้เป็นข่าวสารมาอัปเดตเพื่อนๆว่าต่อไปเราจะมีเครื่องบินทั้งหมด3ลำที่จะอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็อันนี้เป็นอันแรกที่พี่โจ๊กเข้าแล้วทำวิดีโอนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวต่อไปคิวต่อไปจะเป็นซีคาเนาะเดี๋ยวเรามาดูซีคากันพี่โจ๊กจะได้รถอะไรนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น CPAN เนี่ยที่อยู่ในกระแสที่โฟกัสลงมาของพี่โจ๊กเนี่ยเพราะว่า ราคามันจาก700ลงมาเหลือ100กว่าๆตอนนี้เนาะโทษทีคริปโตไมล์พูดผิด คริปโตไมล์นะครับคริปโตไมล์ก็ลงมาจาก700เหลือ 6.4 ซึ่งเดี๋ยวพี่โจขอไปเช็ครายละเอียดอีกนิดนึง ตอนนี้ยังไม่ได้แลกเหรียญอะไรเลยนะ แค่เตรียมเงินไว้เฉยๆ เดี๋ยวขอดูนิดนึงว่าเกมเขาแบบ มาเข้าน่าเข้าหรือไม่น่าเข้ายังไง หรือถ้าเพื่อนๆมีคำแนะนำพี่โจ๊กบอกหน่อยนะ กะว่า จะซื้อแล้วแหละ แต่เดี๋ยวขอไปดูเรื่องการจัดตัวอะไรพวกนี้ก่อนเนี่ย พี่โจ๊กก็ทำคำนวณค่าน้ำมันค่าจัดตัวค่ารายได้ต่อวันเอามาไว้ เดี๋ยวอันนี้พี่โจ๊กไปโฟกัสอีกที ถ้าเล่นจริงๆนะซีไมนะ ยังไม่บอกว่าจะเล่นหรือไม่เล่น เดี๋ยวรอติดตามนะเพื่อนๆ แต่ตอนเนี้ยวันเนี้ยซีคากับ CPAN มาแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไปเป็นซีคากันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราไปตามกันคลิปหน้าครับผม วันนี้พี่โจ๊กรายงานตัวเท่านี้แหละ แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามา อัปเดตเครื่องบิน 3 ลำของพี่โจ๊กกันอีกรอบหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ